สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย นายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ สามสิบหก รูปแบบออนไลน์ มีระเบียบวาระพิจารณาอาทิรายงานผลการดำเนินงานตามแผนบริหารความเสี่ยงและควบคุมภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการสรรหาคณบดีสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์และการเปลี่ยนแปลงรายชื่ออาจารย์ประจำหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเชิญหิรัญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระราชปัญญาวชิโรดมณ วัดเทพเจติยาจารย์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ตามที่มีพระบรมราชโองการพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูปลัดมงคลวัฒน์สุพลขันติพโลเป็นพระราชปัญญาวชิโรดมพุทธาคมคุณากรยติคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราช มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปคือพระครูปลัดหนึ่งพระครูสังฆรักษ์หนึ่งพระครูสมุหนึ่งพระครูใบดีกาหนึ่ง พระราชปัญญาวชิโรดมเป็นสัทธิวิหาริกในสมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ซึ่งสัทธิวิหาริกเป็นคำเรียกผู้ได้รับการอุปสมบทต่อพระอุปัชฌาย์รูปนั้น ได้จาริกไปปฏิบัติธรรมทางภาคเหนือร่วมกับสมเด็จพระญาณวชิโรดมซึ่งเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานปัจจุบันพระราชปัญญาวชิโรดมเป็นเจ้าอาวาสวัดเทพเจติยาจารย์และเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานที่วัดเทพเจติยาจารย์ และที่วัดมาบจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดระยองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิรญาณซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูปลัดอนันต์อกินจโนเป็นพระราชวชิรญาณกรรมฐานนิเทศวิจิตรมหาคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป พระราชวชิรญาณเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อุปสมบทที่วัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีพระโพธิญาณเถรชาสุภัทโทเป็นพระอุปัชฌาย์ และศึกษาปฏิบัติธรรมออกธุดงค์ไปตามจังหวัดต่างๆจนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้ไปช่วยสร้างสำนักสงฆ์ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้บุกเบิกสร้างสำนักสงฆ์สุภัททบรรพตหรือวัดมาบจันทร์จนถึงปัจจุบันและได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดมาบจันทร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้หน่วยแพทย์พอสวฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางและผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบฉีดวัคซีนได้เข้าถึงวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ในวันนี้หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดพังงาออกบริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มเข็มที่สองให้ชุมชนชาวไทยมอแกนที่อาศัยอยู่บนหมู่เกาะสุรินทร์ตำบลเกาะพระทองอำเภอคุระบุรีจำนวนสองร้อยสี่คน และได้นำวัคซีนไปฉีดให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการถึงที่บ้านสองราย ทั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดพังงาได้มอบถุงทานน้ำใจและสาธารณสุขจังหวัดพังงามอบยาสามัญประจำบ้านพระราชทานให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการ จังหวัดพังงาได้รับพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์ม ห้าพัน โดสสำหรับฉีดให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยโรคเรื้อรังผู้ด้อยโอกาสและผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบการนัดของวัคซีนตลอดจนพระสงฆ์รวม สองพันห้าร้อย คน ส่วนที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดอุดรธานีให้บริการวัคซีนพระราชทานวัคซีนซิโนฟาร์มเชิงรุกให้กับกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงพระภิกษุสงฆ์กลุ่มเปราะบางผู้ด้อยโอกาสในตำบลเขือน้ำตำบลคำบงและตำบลจำปาโมง ทั้งนี้ประชาชนที่ได้รับวัคซีนพระราชทานในครั้งนี้ต่างปลื้มปิติในพระกรุณาธิคุณจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนคมปาซุส่งผลให้เกิดน้ำท่วมซ้ำในหลายอำเภอของจังหวัดนครราชสีมาเป็นเหตุให้ประชาชนจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยครั้งนี้ ด้วยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความลำบากในการใช้ชีวิตของผู้ประสบอุทกภัยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำรถประกอบอาหารไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานในจังหวัดนครราชสีมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาต่อเนื่องเป็นวันที่สองประกอบอาหารปรุงสุกมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่จำนวน สองหมื่น กล่อง และที่โรงครัวพระราชทานโรงเรียนบ้านโคกสูงอำเภอเมืองนครราชสีมาประกอบอาหารปรุงสุกเพิ่มเป็น สามพันสี่ร้อย กล่องดำเนินการต่อเนื่องเป็นวันที่ห้า นอกจากนี้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานที่กองอำนวยการตำบลพระงามอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีประกอบอาหารต่อเนื่องเป็นวันที่ห้าอีกด้วย ทั้งนี้มูลนิธิได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด